รถที่ว่าเขาไม่ค่อยจะเล่นกัน
ครับ
อากิร่าคือคนเขามองข้ามไปแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะถ้าจะทำ110บางคนเขาจะไปคิดพวกเทน่าสมายนั่นคือคลาส110สร้างจุดยึดโช้ค
เพื่อที่จะใส่โช้คโอลินตัวนี้
ใช่ครับล้อนี้เป็นล้อมาเชสมาเลย
มาเล
ครับ
ต่างกันยังไงครับตา สวัสดีครับผมเอสโมไทยแลนด์ครับวันนี้พีเอสอยู่ที่สนามสงไม่ใช่สงขลาสปีดเวย์ว่าสนามเปาโลนะครับต้องขอบคุณเสี่ยเปาด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับแน่นอนครับมาเยือนที่สุราษฎร์ต้องมีของเด็ดแน่นอนของเด็ดอย่างที่ว่าหายากมากครับตัวนี้เป็นงาน rare item เลยถ้าพูดถึงชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อเด็กบางคนหรือคนที่เกิดไม่ทันแน่นอนครับไม่รู้จักรถรุ่นนี้หรือค่ายนี้แน่นอนแต่คนที่เล่นเขาจะรู้ว่ามันแรงยังไงมันสวยยังไงและมันดูดุดันยังไงคันนี้เป็นรถรอบครับท่านผู้ชม ไป ชมรถคันนี้กันเลยดีกว่าไหมเจ้าของอยู่ตรงนู้นแล้วเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีเพชรครับ
น้องตะนี่ที่เกิดมานี่รถคือรุ่นอะไรเนี่ย
อากิร่าครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
ถามจริง
อากิร่าครับ
อากิระจริงเหรอ
ครับซูซูกิอากิร่า110
ไม่ใช่สติงเกอร์ใช่ไหม
ผมเอาชุดสีสติงเกอร์มาใส่
ชุดสีนี้เป็นของสติงเกอร์เครื่อง
สติงเกอร์ เครื่องอากิร่า
อากิระหน้าเป็น
ของสติงเกอร์ครับ
สติงเกอร์ อันนี้เป็นการรวมรุ่น
รวมรุ่น
2 in 1
ตัดท้ายเป็นเทน่า
ตัดท้ายเป็นเทน่าด้วย
<laughs>
คันนี้เป็นรถรอบจ๋าเลย
รถรอบครับ
น้องตาคันนี้ทำเพื่อไปแข่งขันหรือว่าเอามันในสนามอย่างเดียว
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายขับเองเลยเหรอ
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะฮะท่านผู้ชมโหหายากนะดู body รถข้างนอกครับเรามาดูข้างหน้าอ่ะก็จะไม่คุ้นหน้าละสติงเกอร์
ครับ
ทำอะไรบ้างครับตาคันนี้
ก็ทำส่วนใหญ่จะ ก็ทำพวกเครื่อง ทำทั่วไปครับทำให้พอได้วิ่ง
พอได้วิ่งไม่เชื่อเมื่อกี้ก็โดนหลอกอีกแล้ว
ได้ใช่ <laughs>
ไอ้ที่บอกว่าไม่วิ่งไม่วิ่งอะวิ่งทุกคันเลย
ครับ ครับ
<laughs> มาไล่ดูอะไรกันหน่อยเผื่อใครอยากจะทำรุ่นนี้มาดูที่แผงคอมาครับแผงคอทำอะไรบ้างฝั่งนี้ไล่ไปเลยครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อย
ครับผม ชุดหน้าเป็นของ TZM
TZM ครับ
ใช่ครับแฮนด์ก็ SRX ครับ
ครับผมเป็นงานแปลงทั้งหมดเลย
ก็ ใช่ครับแปลงครับเพราะว่าของเดิมมันเล็กไป
ครับผม
ครับผมมันต้องใส่ให้มันอัพให้มันใหญ่ขึ้น
โอเค
ครับ
สวิตช์ off run ประกับโดมิโนนะครับทั่วไป
ครับทั่วไปครับ ทั่วไป
ปั๊มบนมือเบรก
ปั๊มเบอร์16ครับของ Forza 300
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือไล่เบาตามสไตล์
ครับ
รถรอบเนาะรถรอบไม่ต้องสวย
ใช่ครับ
ต้อง
เน้นช่วงล่าง
ดิบเถื่อน
ครับ
ภายในเต็ม
ก็ เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะ
<laughs> ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
เฮ้ยแต่ท่านผู้ชมครับตอนนี้กระแสรถรอบที่สุราษฎร์กำลังมา
ครับ
แปลกใจมากไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า
ครับ
แต่ได้ยินว่ากระแสรถรอบของสุราษฎร์นี่กำลังมาเยอะด้วย
ใช่ใช่ใช่ขึ้น
เพราะอะไรเนี่ยอยู่ๆมาเล่นรถรอบ
ผมชอบเล่น
ชอบ
ชอบ
แต่จริงๆเราก็ขับฟอร์ซ่าอยู่แล้ว
ฟอร์ซ่าครับ
ก็มาเป็น
อันนี้ไว้
ซาพอไหม <laughs> ไม่ใช่ อ่ะไปไม่รู้จะเล่นอะไรครับฝั่งนี้แผงคอ
<laughs> ครับ ครับไม่มีอะไรแผงคอ TZ
TZ
เป็นปั๊มเดิมก่อนตอนนี้เพราะมันยังเอาอยู่กับในความเร็วระยะนี้ครับ
ครับผม อ่าฮะ จาน
จะล้อนี้เป็นล้อมาเชสมาเล
มาเช็ดที่นี่
ครับ
มาเล
ครับ
ต่างกันยังไงครับตะ
เพราะว่าผมอยากได้ความแปลก
แพงไหม
แพง 7,000 ครับคู่
7,000
ครับผม
มาเช็ดมาเล
ครับมันจะได้เบา
เบา
ครับแล้วได้ความแปลก
มาเช็ดที่นี่ฮะ
ครับก็น่าสุราษฎร์น่าจะมีอยู่คู่เดียวครับ
จริงๆ จริงๆเขาไม่ได้ชื่ออย่างกันนะแต่เราเรียกเป็นมาเช็ดที่นี่ <laughs> โอเค
ฮะ
เอออย่างเท่อย่างเท่มา
ครับครับ
ยางก็ยางสนามแน่นอนครับท่านผู้ชม
ครับอย่างนี้ก็มาเลยครับ
โชคนี่เป็น
TZ ครับ TZ
TZ อันนี้บางคนของรุ่นไหนเนี่ย
ของรุ่นอากิระอะไรผมมาตัดเอาครับ
อากิล่าตัด
ผม มาเจียแต่งเอา
ย่นสั้น
ใช่ครับ ครับ
ยังโหดเราไม่ต้องไปดูของแต่งนะฮะท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆพออ่ะไม่เน้น
ครับ ของแต่ง <laughs> ไม่เน้นครับไม่เน้น ครับ
ชุดเกียร์โยงฝั่งนี้เลยครับ
แต่โยงของแดดครับ
แดด
ฮะ
ท่อ
ท่อนี่ของเฮียซื้อช่างแกะอุทัยครับสปอนเซอร์มาให้ครับท่อใบนี้ก็ทำตามสเปคเครื่องยนต์
ครับผม ตามสูตรเลย
ใช่
รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยฮะกับนักแกะ
ก็สั่งประจำครับสั่งอยู่ประจำตั้งแต่2จังหวะตั้งแต่พวก
อ๋อ
KR แดดพวกนี้ผมก็สั่งจากสำนักนี้
อ๋อคือเราเล่นสองจังหวะเป็นหลักเลย
นานแล้วครับนานแล้ว
โอเคเบาะเป็นอันดามันนะครับเบาะซิงสุราษฎร์เข้าได้นะครับตอนนี้เบาะอาร์ตนครนายกออกแล้ว
ใช่ครับ ครับ <laughs>
<laughs> เอามาเรื่อยๆเรียงๆก็คือตรงนี้ตัดเป็น
ตัดครับ
ดูท้าย
ท้ายตัดก็ข้างล้อก็มาเลย
มาเลยเหมือนกันมาเช็ดที่นี่
ครับ
โอเคฝั่งนี้สเตอร์หน้าหลังครับ
สเตอร์ตอนนี้เป็นหน้า15ครับ
หน้า15
หลัง44ฟัน
ครับผม
ครับอาร์ม ZX ครับคาวาซากิ ZX
พี่แอบเห็นโชค
ครับ ครับ โช้คเป็น
Öhlins
Öhlins ใช่ครับ Öhlins ตัว Triumph 2,200ตัวนี้ก็มือสองครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
8,000
8,000 นะครับทำไมถึงเลือกใช้
ครับ
Öhlins
มันปรับถุงลมได้ 16 ครับ 16 ระดับแล้วก็ rebound โช้คได้ 32 ระดับ
เอาจริงๆพี่ไม่ทราบไม่ได้ดูเลยครับปกติแล้ว โอ้โหมาซะเต็มชะข้างบน
ครับ
<laughs> ตรงนี้คือเราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่
สร้างครับสร้างใหม่เลยครับ
ตรงไหนมั่งครับตะ
นี่ครับจุดยึด สร้างจุดยึดโช้ค
เพื่อที่จะใส่โช้ค Öhlins ตัวนี้
ใช่ครับ เพื่อใส่ arm แล้วก็ใส่โช้คปกติของอากิระเดิมมันเป็นหูล่าง
ครับผม
ครับแล้วสปริงถ้ามันใหญ่มันใส่ไม่ได้
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าพอเป็น Öhlins มันจะสปริงมันใหญ่
โอเค
ครับผมก็เลยต้องหา arm ผมก็ใส่ arm ZX มาใส่
แต่เราคิดไว้ก่อนแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะใส่โช้คแบบนี้แล้วค่อยมาเสริมใส่ตรงโครงตรงนี้
ครับ
คิดมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
กล่องไฟ
กล่องไฟก็เป็นกล่องแต่ง
กล่องแต่ง
ทั่วไปครับทางไฟดัด
ครับผม
E7 น้อง E7
อันนี้ทำไว้ในงานสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
งานเลด
ใช่ครับ
ปิดอะไรครับตรงนี้
CJC เขาสปอนเซอร์มาครับตอนนี้ก็ปิด สวยงามครับ
สวยงาม
ใช่ครับ
ยังจะเน้นสวยอีกนะ
<laughs> เน้นดูให้ลื่นตา
ครับผม
ครับ
มีอะไรอีกไหมผมมันก็ประมาณนี้รถรอบท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้จะว่าอะไร
ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ จะไปทำข้างในเครื่องซะมากกว่าครับ
เครื่อง อ่ะเรามาฟังที่เครื่องกันดีกว่า
เครื่องก็
เครื่อง
ของผมในรุ่นกติกาครับ115 ซีซี
115 ซีซี
ใช่ครับไม่เกิน115 ซีซี
ครับ
ครับ ของผมก็จะไปเปลี่ยนพวก ข้อเหวี่ยงก็ถ่วงครับถ่วงข้อเดิมถ่วงลูกก็
ครับ
standard
standard
แล้วก็เป็นชุดเกียร์นี่ผมก็กัดใหม่เลย
ครับผม อ่าฮะ
ห้าลูกครับ
โอเค
เป็นอัตราทดใหม่ ครับผมของ
แต่เต็มระบบแน่นอนภายใน
ครับของน้าน้อยช้างสามเสียนฮะทำเกียร์ครับคาบูก็ไม่มีอะไรเอ็นโป
ครับผม N Pro
ครับ
ปากเท่าไหร่ครับ
เอ็นโป30ครับ
30คันนี้แรงไหมเท่าที่ขับมา ถ้าเทียบกันเมื่อก่อนที่เราขับแดดครับ
มันก็อยู่ในรุ่นนะครับมันก็ยัง
อยู่ในเวทของมัน
ใช่ครับมันก็ขับสนุก
คือดึงในเวทของมันนะอย่าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น
ครับใช่ครับ ใช่ใช่มันก็ ขับสนุก
แต่ผมว่าแรงอ่ะ ผมว่าทรงดูแรงนูนามอนมาแล้วซอเลสซิ่งสุราช
<laughs>
มาแล้วมาถ้าหน้ามืดเจนามอนนะ
เน้นขี่สนุกมากกว่า
<laughs> โอเค
เรือล้มไม่มีอะไรครับ
ประมาณนี้เรารอน้ำมันเนาะเดี๋ยวได้ฟังเสียง
ได้ ครับ
ขอฟังเสียงหน่อยคันนี้ลูกผสมระหว่างเอ้ยมันต้องคนบ้าสิผสมคนดีนิดหน่อย
<laughs> ใช่ใช่
เป็นสติงเกอร์
ครับ
เครื่องอากิระ
ก็ อากิล่าครับ
สเปครถรอบ
ครับผม
เป็นยังไงฟังเสียงกันหน่อยครับท่านผู้ชมมาฟังเสียงกันเลย
ครับครับ ได้ครับได้
ดุดันหรือดันดุหรือเปล่า
ครับครับ ได้ครับ ครับผมประมาณนี้ครับเหลือๆสักหน่อย
แม่ เสียงเอาเรื่องนะ
ครับ
มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
หลักๆไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
ครับไม่มีอะไรมากแต่ว่าเน้นแปลกเน้นแปลกครับรถที่ว่าเขาไม่ค่อยจะเล่นกัน
เน้นให้ท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นรถหายาก ครับ
อากิร่าคือคนเขามองข้ามไปแล้วครับตอนนี้ก็คือเขาจะถ้าจะทำ110บางคนเขาจะไปคิดพวก เทน่าสมายนั่นคือคลาส110แต่ของผมก็คือจะทำให้มันคนที่เขาไม่เล่น
อยากเป็นคนบ้า
ผมก็เลย <laughs> คนบ้าต้องขี่สู้
คนบ้าต้องขี่สู้
<laughs> ผมก็เลยอ่ะลองทำอากิร่าดูเพราะไม่มีใครทำ
จริงๆพีเอสตั้งแต่ทำช่องมา 4-5 ปีรู้สึกว่าออกอากิล่าแค่คันหรือ2คันน่าจะไม่ผิด
ครับน้อยมาก
อยู่ที่ตรังแต่เป็นสายลักษณะการประกวด
อ่าครับ
เหมือนใช้งานแล้วก็กึ่งประกวดแต่ไม่ใช่รถสนามจ๋าแบบนี้
อ่าครับ
อันนี้คือน่าจะเป็นคันแรกที่เป็นการ mix ระหว่างสติงเกอร์ แต่มันก็อยู่ในค่ายของมันเนาะ
ใช่ใช่ใช่สู้ครับใช่
ซูซูกิเหมือนกัน แต่มันไปแค่ท้ายนิดเดียวครับที่เขาอยากจะผสมคนดีเข้าไปคนดีอยากผสมกับคนบ้าฮะประมาณนี้อันนี้มีชื่อไหม
ครับ <laughs> ชื่อในทีมใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ของผมอยู่ในทีมงานทูทีท่าทองครับ
ทูทีท่าทองถ้าอยาก
ครับครับ อ่า
ขอความรู้เกี่ยวกับการทำรถทรงนี้มีอยู่แล้ว
ครับผม
อากิล่ามีอยู่แล้วพี่ผมขอความรู้หน่อยเราสะกิดไปได้ที่ไหนครับ
ช่างบ่าวท่าทอง
ช่างบ่าวท่าทองมี Facebook ไหม
ใช่ครับ Facebook มีครับ
เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้เลยนะครับตรงน่าจะที่ไหนสักที่ของจอนะฮะแล้วก็
ครับผม ได้ครับ
Facebook ของต้าเอง
ครับผมของผมก็ชเนตครับชเนตพรหมเจียม
ส
Facebook
มมติว่าเบื่อแล้วมีคนถามซื้อขายไหม
ครับ ผมว่าจอดไว้ดู
ดูดีกว่า
ใช่ครับ
ไม่ได้ขับไม่เป็นไร
ครับ
นั่งดูดีกว่า
นั่งดูดีกว่า
ก็ยังมีความสุขนะครับท่านผู้ชมนี่ความสุขของเด็กผู้ชายต้องพูดอย่างนั้นปะ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ตะขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ได้ครับผม
S Moto Thailand ครับอยู่กับตะแล้วก็อากิล่า
ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อากิระ ครับผม
Mix
<laughs>
Stinger
ครับ
ค่ายคนบ้า คันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ